ครับพี่น้องเขาจะไปกันเลยบัด อ๋อ บ่ได้ถ่ายคลิปด่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ ไม้ที่เพิ่นสิไปก่อเนาะไม้นะพี่น้อง ต้องเอาไม้ไปนำตะบ้านเพราะว่าเฮา ขี้คร้านตัดเนาะ ถ้าเฮาบ่เอาไปนำเขาจะได้ตัดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งปลาเนาะไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพุ่นนะ แม่จะล่าเราก็นั่งทั้งหน้านี่ละ นี่ก็คือน้องหมอกแซวประจำหมู่บ้านเนาะพี่น้องทั้งนานี่ บ่ได้มาถ่ายโดนแล้ว นี่ก็แยก โดนแล้วเด้พี่น้องบ่ได้มาถ่ายนี่ โอ้น้ำลงตัวนี้คือฝนตกอยู่
แม่นเปิดใส่หน้าเด้
โอ้เพิ่นเฮ็ดหน้าปังเนาะทั้งนี้เนาะ
งาน
เฮ็ดหน้า เอาหน้าฝนก็ได้สูบได้น้ำ
จักเพื่อ
พี่น้องนี่บ่ได้บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว
ยับมาอีกครับ
ยับขึ้นมาหลังอีกก็ได้ ถ้าว่าตามไปเนาะพี่น้องเนาะขนาดรถง่ายไปมันลำบาก บรรยากาศดี บ่แดด คือเจ้าแดดเจ้าบดอยู่
ฝนก็ตกอยู่ นี่เต้นเต้น
ฮ้อน คนอยู่เฮียนเอ้า แต่ว่า เพิ่นกลุ่มประตูเพิ่นว่าฝนสิตกอยู่เด้ น้องหมกแซวประจำหมู่บ้านเด้พี่น้อง งามขนาด ว่าช่วงออกบ่แดดบ่ออกก็ออกมาแล้ว ข้างหน้านั่นก็บ้านหนองสารเนาะ ลงไปนี่เนาะ บ้านน้องใหม่อยู่นี่ล่ะ เออ อ่าใช่ไหม
หาเลาะนี่แหละหน่อไม้เอาหน่อไม้ไว้ยัง
โอ้ แถวนี้มันป่าเห็ดบ่แม่นบ่แม่
เฮ็ดเบิดเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเด่นป่าน้ำแม่จันลาเด้อ น้องเอ้ย
หน่อไม้ก็เลาะ
กับน้องตั้ง
มูนี่แหละ
เออบ่ได้มาถ่ายคลิปโดนแล้ว
อะไรหน่อไม้
พ่อเดือนล่ะเออน้องใหม่เรามาหาเอา ทั้งแต่มันเป็นอันห่วยเนาะแม่เนาะทั้งแต่
เออเป็นห้วย
เออ
ไอ้
ช่วงนี้ฝนก็ตกมาแล้วนะเห็ดออกป่ะเนี่ย
ออกคือกันพ่อเรียน
เห็ดผึ่งถ้ำ
แม่น แต่มันเอ่อจักสิออกอยู่หม้องใดนี่
อ๋อ
แถวนี้ออกอยู่
เนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นน้ำมา น้องน้ำอันนี้ยังก็น้องน้ำน้องน้ำกุดบ่ตั้ง
ครับ น้ำพุด
นี่ น้องน้ำกุดคือว่าเป็นน้องน้ำประจำหมู่บ้านนะพี่น้องถ้าว่า เขาจะเห็นหน้าปังเนาะทางนี้ถ้าเป็นหนาช่วงหนาแรงนะนะ เขาเจ้าสูบน้ำจนว่าบกหมดเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ยจะขี้เดียวลอง หาหลักคงได้เนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้อง โอ้ยจอยวับจอยแบบหมดพี่น้องเอ้ยเห็ดน้ำ เห็ดน้ำการรอดำเนินการเพิ่น ของอันเฟซบุ๊กเฮ็ดยากหลายพอเด่น เออเฮาบ่มีความรู้ทางด้านเอ่อ คอมพิวเตอร์นะพี่น้องมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ขอใช้ขอเล็กมันหลายพี่น้องมันหลายดีเฮ็ดบ่ไหวอ่านก็บ่ไหวอีกให้พอเด่นอ่านแต่ละเที่ยครับมัน ขั้นว่าตีเป็นห้องสมุดนี่ผมว่าเด่นว่าห้องสมุดนึงอ่านจนจำบ่ได้อ่านแล้วก็หลงไปเลยนะ <laughs> ให้น้องตังเบิ่งน้องตังนี่ใจถอดเลย เพิ่นสิบ่บอกเฮาตรงๆเด้พี่น้อง ภาษา คอมพิวเตอร์เพิ่นนี่เป็นภาษาที่แบบว่าซับซ้อนนะพี่น้อง
เออหลาย
อันเน็ตบ่ได้เลยพอเด่นก็สิลงตา YouTube เนาะ
นอนางดิน
เออโอ้น้อยใหญ่แท้
นอนางดิน
บ่
หลายนอน
เออ เอาเด้อพี่น้อง นี่มาเอาแบบนี้นะ หลายน้อยอยู่คนอยู่คนก็มี
โอ้ลืมเอาเสียมมานำเนาะ
บ่เสียมันนำเลย ก็ได้พี่น้องเด้อมาเอาหน่อไม้น้ำกัน
โอ้มาอ่อนอยู่ทำไม
อืม ฝนนั่น ตกมาแล้วมาที่นี่หน่อไม้มันเร็วออก ใครอยากมาเล่นปลาก็มานำเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาเล่นปลา โอ้เย็นดีขนาดเลยลมมาเนาะ
แม่นครับ
เออถ้าลมบ่มา
โอ้ย
แย่ <laughs> มันสิเอามันสิเอาแล้วบัดนี้มันเฮ็ดให้เฮาเหี่ยมันออกหลายบัดนี้มันก็สิเมื่อยสิล้าจังซี่นะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหาหน่อไม้เป็นช่วงที่ว่าหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าฝนมันตกลงมาแล้วบัดนี้ของป่าก็เกิดเอาก็หาจังซี่ก็มีความสุขดีพี่น้องถ้า ถ้าบ่มีปัญหาหยังก็มีความสุขดีดีก็ไปทำงานกรุงเทพรับจ้างเขาเจ้ากินข้าวถุงที่ว่ามันบ่แม่นสไตล์ของพ่อเด่นเนาะพ่อเด่นบ่มักแบบนั้นนะเด่นมักอยู่แบบธรรมชาติจังซี่ ต้องไปเตายากใส่น้องตัง
ยากอยู่ได้มันติด
มื้อนี้เลยขออาสามานำน้องตังเพิ่นมาหา เบิ่งอันของปลาน้ำเพิ่นเพิ่นมาเก็บซุมื้อแล้วแต่ว่าบ่ได้มาน้ำเพิ่น ค่าเฮ็ด เกี่ยวกับอัน เฟซบุ๊ก อยู่นี่เพิ่นให้แก้หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ปาด หน่อใหญ่
นี่ น้อยใจใจ มันใหญ่ทางใต้เนาะ
แม่นครับ
วิธีเอาหน่อไม้นะครับ เราก็แทงเอาที่อ่อนๆมัน <laughs> ถ้าเป็นเขาเอาสูงแล้วเขาก็เสียดายหมองอ่อนมันนั่นสินะพี่น้องเพราะว่ามันอ่ะกินแซ่บเนาะ
แม่น
หมองอ่อนๆมัน ตั้งเพิ่นก็ กำลังเอาเอามาเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันเอาโอ้ ใหญ่ไหมพี่น้อง
ใน
เอาไปยังกินฮะ เอาไปแกงไปต้มเนาะน้ำไม่สดแซ่บเด้เห็นบ่
แกง ครับกินกับแจ่วพุ่นน่ะ
กินกับแจ่วกับหยังกับจูสิเนาะพี่น้องเนาะกับจูบ่มีดอกมีแต่กับแจ่ว <laughs> มันก็จะเอาไปเรื่อยๆสิพี่น้อง
ดินมันแข็งเอาเอาเอาบ่ได้เราก็เอาซ้ำเที่ยวได้
อ่า น่าจะล่าไปทางไหนวะ
เอาไว้ แนมบ่ทัน
เราไปเอาส่วนใดวะเราเอาอย่างเราไปเอาอย่าง
เบิด <laughs> สุอันเลย
ฮะ
เบิดสุอัน
โอ้พ่อยังเอานั่นบ่สิเหรอ
แม่น
อ่า
เฮ็ดเทิงขาง
อ่าพี่น้องเอาได้แล้ว อันนี้ก็นอกำลังต้มกำลังแซ่บๆอยู่เลยเนาะ
ครับ
ซ้ำเนี่ยอ่า นอปใหญ่แต่แซ่บเลยนะพี่น้อง ครับนอต่อไปเป็นนอที่สาม อะไรแล้วพี่น้อง ได้มาแล้ว
นอนใหญ่อยู่เนาะ
ผู้อยู่อ่า อยู่เมียงเนาะพี่น้องเนาะผู้อยู่เมียงนอกก็จะอยากกินอยู่เด้เนาะ
หน่อไม้
ของอีสานบ้านเฮาเฮา สำหรับคนอีสานว่าคันคนทั้งไทยคนไทยยังสิเพิ่นก็บ่อยากดอกแต่ว่าคนอีสานบ้านเฮาไปอยู่ไกลบ้านไกลซองสิ
<laughs> แม่น
เอ่อก็สิอยากกินกับแก้วบองจังซี่นะพี่น้องแก้วบองตามแก้วจังซี่
ต้มอย่างดีแล้วเนาะ
ต้ม กินกับแก้วกับข้าวเหนียวร้อนๆมันละมันละแซ่บเด้ว่าล่ะ ผู้อยู่ไกลก็อันนั้น นะ โอ้อยู่นี่อย่าว่าสันว่าสิเด้อพี่น้องจ้อยหลายอยู่นี่จ้อยหลายบ่ได้นอนบ่ค่อยได้นอน เฮ็ด จนว่าสอดแจ้งก็มีลางมือเพราะว่าเฮาอยากได้เฮาต้องการรายได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีรายได้ก็เฮ็ดคลิปไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันบ่มีต้นทุน เห็นบ่ล่ะต้องมีต้นทุนเข้าไป เพิ่นว่า มีคนเนาะมีคนเอ่อความหมายของเพิ่นน่ะ ความหมายหนึ่งก็คือว่าทางเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะทางเยอรมันนี่ มีคนเอาข้อมูลพ่อเด่นไปเผยแพร่เนาะ เผยแพร่เพิ่นว่าเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย ข้อมูลของพ่อเด่นน่ะบัดที่นี่เพจมันเป็นเพจของพ่อเด่นจังซี่นะมันบ่เป็นเพจของเพิ่นเพิ่นเอาไปลงทะเบียนที่ เป็นของอื่นคนอื่นถือแบบว่า เพิ่นเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายสินะพี่น้องแต่ว่าพ่อเด่นบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าแต่ว่าเป็นเพจพ่อเด่นสินะความหมายของ YouTube ก่อน Facebook เพิ่นบอกเนาะเพิ่นเลยบอกให้ผมพ่อเด่นไปแก้เพิ่นอยากให้พ่อเด่นนี่ต้องการให้เป็นเพจพ่อเด่นจริงๆคือว่า ความหมายก็คือว่าต้องลงทะเบียนอีหยังมันถูกต้องสินะพี่น้องเสียภาษีภาษีจังซี่นะความหมาย ถ้าเพจบ่มี บ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้อันนั้นบ่มีตา เอ่อรองรับจังซี่หรือว่าเป็นเพจปลอมหมดถือว่าสิเป็นเพจเฮาก็สร้าง ก็สิตีความหมายไปว่าเป็นเพจปลอมเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทะเบียน ยืนยันตัวตนอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่เบิ่งเนาะต่างคนเอาหน่อไม้ต่อ เอาถุงปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้องนี่ปุ๋ย
นะครับ
เอาก็ใส่ถุงปุ๋ย เอาใส่นี่ไอ้นี่อ่า ก็สิถือไปแล้วพี่น้องอ่ะ อ่ะถือได้อ่ะเพิ่นถือ
ต้นไม้
โอ้ต้นไม้ต้นนี้คืองามเลย ทั้งๆก็จะเป็นเฟี้ยจังซี่นะพี่น้อง สิมีหนูมีหยังอยู่นะพี่น้องนี่
นี่แหละพอดี
หนูที่ว่าพวกคนมาหาของป่าเพิ่นก็เอาไปทำอาหารนะ
กระรอกกระแตกอะไร
ก็กระรอกกระแตก็มี คือว่ามันเป็นเด้ๆๆโอ้เห็นแล้วพี่น้องเพิ่น แล้วเพิ่นสีขาวเนาะ เออโอ้ยแนวมาท่านวะเนาะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วก็ตอกสีขาว โอ้ซุ่มบ่ทัน ตัวสีขาวเลย ผู้เพิ่นนั่นเอาไปทำปรุงอาหารมันเป็น เออเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะพี่น้องมันบ่แม่นที่ว่า นั่นเด้ มันเป็นการดำรงชีวิตของคนอีสานเนาะ อันนี้ก็เสียกอันนั้นตัวนี้เนาะ เสียกที่ว่าเป็นม่องเก่าเพิ่นนะพี่น้องในเวลาน้ำท่วมนี่มันมันมาค่าอยู่นี่ น้ำท่วมขึ้นมาอันบ่นะ มันเป็นม่องเก่าแบบว่าน้ำมันพัดมาจากทางไกลนะ ต่างคนก็น้ำใหม่มันก็เกิดหลายช่วงนี่ แต่ว่ามันก็เกิดแต่ช่วงอยู่แถว น้ำใกล้น้ำพี่น้อง